มาต่อกันเลยครับทุกคนกับอีก ID หนึ่งเนาะ ID นี้เรามีคูปองเหลือติดอยู่ประมาณ200กว่าคูปองเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะสุ่มแบบ เผื่อไม่เผื่อใจเนาะเอาแบบนิดๆหน่อยๆนะกรุบกริบกรุบกริบนะครับผมก็เลยตัดสินใจเลือกไปที่3กล่องนะครับในการที่จะมาสุ่มใน ID นี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า3กล่องนี้จะได้อะไรบ้าง ไปเลย พอได้3กล่องแล้วนะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องเหลืออีก1กล่องนะครับก็ซื้อเพิ่มสักหน่อยจัดไป1กล่องนะครับจะได้ครบคู่นะครับ Heroic แน่นอนไม่ต้องเดาปึ้งนั่นเห็นไหม ก็จะเป็น Heroic 4กล่องนะครับเดี๋ยวเรามาแลกเป็นชิ้นส่วนอัญมณีสีเขียวกันนะครับเพื่อจะไปสุ่มใหม่ นะอัญมณีสีเขียว4ชิ้นนะครับ ก็จะสามารถแลกเป็นกล่องใหม่ได้ กี่กล่องทุกคน ได้2กล่องนะครับ โอเคมา2กล่องสุดท้ายนะครับเราจะได้ไปต่อหรือพอแค่นี้ ปึ้ง เย่กาลิน่าใจดีครับผม2กล่องสุดท้ายเราก็ยังสามารถแบ่งมาเป็น Heroic ได้นะครับแล้วก็เป็น ของ ตัว Legend ได้นะครับ <coughs> โอเคงั้นไปต่อได้นะครับจับกลุ่มอีกนะครับ1 Legend ได้5กล่องนะครับ กับ กล่องที่มีอยู่แล้วเนาะของ Heroic นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปจับคู่กันทีหลังนะครับเรามาสุ่ม5กล่องที่เพิ่งได้มากันก่อน เฮ้ยตื่นเต้นมากทุกคน เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะครับลงทุนไป4กล่องนะครับ5กล่องออกมาเป็น Legend อีก1นะครับ Heroic อีก4นะฮะก็ไปต่อได้อีกครับ เดี๋ยวเอา Heroic มาแลกเป็นอัญมณีสีเขียวนะครับแล้วก็ Legend เราก็จะมาแลกเป็นอัญมณีสีส้มนะครับ ใครได้อัญมณีสีเหลืองนะคอมเมนต์หน่อยเนาะ ยังไม่เคยได้เลยนะครับหรือว่าเราอาจจะยังสุ่มกล่องไม่เพียงพอนะครับอันนี้เราก็จะได้ Legend อีก เม็ดส้มนะครับแล้วก็เม็ดเขียวอีก4อัน <coughs> โอเคแล้วก็ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อนะครับ ไปแลกกล่องก่อนเอาเม็ดส้มมาแลกอีก1รอบนะครับแล้วก็เม็ดเขียว ได้อีก2รอบนะครับได้อีก2กล่องนะครับก็เป็น3กล่องนะฮะ ใคร มาถึงตรงนี้ใครรู้ว่าเปิดไปกี่กล่องแล้ว โอเคนะครับ3กล่องนี้ เป็น7กล่องโอเคลืมไปว่าส้มได้5เนาะ5บวก2เป็น7ได้ Legend มาอีกครับไปต่อได้อีกครับ เราเริ่มต้นที่4กล่องนะทุกคน แต่เราสามารถมาถึงตรงนี้ได้ เกินไปมากนะครับ กี่กล่องแล้วทุกคนช่วยนับด้วย ช่วยหมูเด้งนับด้วย <laughs> นี่ก็แลกเป็นอัญมณีสีเขียวไปก่อนนะครับและก็ Legend เช่นเคยครับแลกเป็นอัญมณีสีส้มนะครับ1สีส้มอุ้ยเราได้ Legend 2แล้วทุกคน เฮ้ยขอโทษ2ก็จะได้มาอีก10นะครับแล้วก็สีเขียวก็ได้มาอีกสัก2ไหม5 10นะครับ โอเค โอ้13กล่องนะครับ13กล่องได้เพิ่มอีก13กล่องนะครับ เมื่อกี้ยังไม่ได้จดเนาะว่าเราเปิดไปกี่กล่องแล้วนะฮะ มาลุ้นไปพร้อมกัน13กล่อง ใจเต้นแรงมากนะครับ49บาท49บาท4กล่อง ก็ตก180ยังไม่ถึง200อะทุกคน เปิดไปเลย13กล่องปึ้ง โอเคได้ไปต่อครับได้ Legend มาอีก3ทุกคน Heroic ได้มา10เท่าไหร่อ่ะโอเค นะครับก็ใจเย็นๆนะแลกสีเขียวไปก่อนนะครับ แต่ทุกคนต้องคอยดูด้วยนะว่าคุณแลกอัญมณีสีเขียวเนี่ยไปถึง20อันหรือยังเนาะ ถ้าถึงแล้วนะครับก็จำเป็นต้องหยุดแลกเนาะเพราะว่าเอากล่องไว้เปิดดีกว่านะครับ ไม่แน่ใจว่าถ้า <coughs> เราเอาสีเขียวไปสุ่มไม่ได้แล้วเนี่ยเม็ดสีเขียวจะไปทำอะไรได้บ้างเนาะ แต่ว่าก็นั่นแหละครับเอาไว้ เปิดฮีโร่ดีกว่าถ้าเกิน20กล่องแล้วนะ โอเคเราได้ Legend มาถึง3ทุกคน คุ้มค่ามากๆนะครับ ใช้4กล่องไป100กว่าคูปองนะครับแต่เราสามารถแลกได้มาถึงจุดนี้นะครับ ปึ้งอีก15กล่องนะฮะ เดี๋ยวมาคำนวณดูนะครับว่าเราต้องเปิดอีกกี่กล่องถึงจะได้ ESTEEM กล่องแรกนะครับ กดไปยาวๆครับกดไปยาวๆโอเคตอนนี้10กว่ากล่องแล้วเนาะที่เราแลกไปนะครับของ Heroic นะครับ จัดมานะครับสำหรับ ชุด น่าจะชุดสุดท้ายหรือยังจะถึง40กล่องแล้วนะครับ ขออนุญาตคำนวณแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับน่าจะเหลืออีก11กล่องจะได้ ESTEEM จัดไป ปึ้งได้แล้วนะครับเป็น Heroic กับ ESTEEM นะครับที่เหลือมาลุ้นกันว่าจะได้ Legend ด้วยไหม เหลืออีก9กล่องนะครับที่ยังไม่เปิดนะครับ โอเคเรามาเริ่มรอบ2ได้เลยนะครับเรามี1 ESTEEM แล้วนะครับ รอบ2ก็อีก40กล่องนะครับดูซิว่าเราจะสามารถไปถึงได้หรือเปล่า9กล่องจัดไป Legend มา โอ้ย Heroic ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเอาไปแลกเป็นเม็ดเขียวก่อนนะ เม็ดเขียวเรายังไม่เต็มนะครับ เรามีโอกาสแลกเม็ดเขียวได้20กล่องนะครับแล้วก็เม็ดส้มได้10กล่อง โอเครอบนี้เม็ดเขียวเราก็น่าจะเต็มแล้วเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ได้ไปประมาณ12กล่องแล้วหรือเปล่าเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ทุกคนกิจกรรมนี้ต้องค่อยๆทำนะ ใจเย็นๆนิดนึง <coughs> พอไม่งั้นทุกคนอาจจะพลาดกดไปเปิดเป็นกล่องก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้เอาอัญมณีไปแลกเนาะ ใครได้ skin อะไรนะครับ มาเม้นบอกด้วยนะ จริงๆ skin ที่อยากได้มี2อันเนาะก็คือ L'Oreal กับ Aram นะครับ เพราะว่า ID ที่แล้วนะ จริงๆอ่ะ มี ID แรกเนาะ ID หลักเรามีไอ ทูเลน อันนี้อยู่แล้วเนาะ Cosmos นะครับ แล้วก็ ID เมื่อสักครู่ก็เปิดทูเลนได้อีกนะครับ อันเนี้ยอยากได้เป็นอารัมไม่งั้นก็ L'Oreal เนาะ <coughs> แต่เรามาลุ้นกันนะครับ 18 19 20 เป๊ะนะครับ ออกเกินด้วยเนี่ยเห็นไหม ผมเลิกเม็ดเขียวไปเกินด้วย โอเค มาสุ่มกันได้ Legend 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 จบครับผม จบที่ heroic นะครับ ประมาณเท่าไหร่อ่ะ10 กว่ากล่องเลยเนาะ18 กล่องเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่เปิดกันนะครับ อันนี้ก็คือหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาไล่แรกเป็นกล่อง heroic กันเลยนะครับ แต่ขออนุญาตนะครับ เปิดเป็น ESTEEM ก่อนละกัน ได้แก่ ไอรินะครับไอริ ESTEEM นะครับ โอเค อันเนี้ยอีก ID หนึ่งเราจะมีเป็นตัวของ ชุดสีกิโมโนปกตินะครับ อันนี้ได้สีทองมา คุ้มมากๆทุกคนได้กรอบโปรไฟล์ด้วยนะครับ โอเค ถือว่าคุ้มคุ้มคุ้มนะฮะต่อไปก็แลกเป็น heroic ยาวๆโอเค ได้เพน1ตัวนะครับ ตัวต่อมา เปิดเลย
เราจะฝ่าวงล้อม
เป็น Arrester นะครับ โอเค ต่อไป นับนะได้2 heroic แล้วนะ3นะครับ เป็น Violet นะครับ ตัวที่4
อารมณ์เสียอยู่เหรอ
เป็น Clixy นะครับ ตัวที่5หมูทอดนะครับโมทอสนะครับ ตัวที่6
All that glitters is
บิลเดอร์นะครับ ตัวที่7 คลิกแมทนะครับ ตัวที่8เป็นโซโล่นะครับ ไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปสุ่มอีก1 ID กันเลย ใครชอบกดไลค์กดแชร์ฝากบอกเพื่อนๆมาสุ่มกันด้วยนะครับ